สวัสดีครับ ผมนายณฐนนท์ ก่งเซ่ง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแท่นยึดเครื่อง อุปกรณ์ที่เราต้องมี หนึ่ง เหล็กกล่อง สอง ล้อ สาม เหล็กแผ่น สี่ เหล็กกลมยาว ห้า ถาด หก น็อต เจ็ด สี เรามาชมวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง วัดและตัดเหล็กจำนวนสี่ชิ้นไปเชื่อมและทำเป็นฐานเพื่อใส่ถาด ขั้นตอนที่สอง วัดและตัดเหล็กเพื่อไปทำเป็นเสาสำหรับตัวยึดเครื่อง ขั้นตอนที่สาม ตัดช่องเพื่อใส่เหล็กท่อกลมไว้สำหรับปรับองศาเครื่องตามต้องการ ขั้นตอนที่สี่ ตัดเหล็กกลมและเหล็กกล่อง เชื่อมติดกันเพื่อจะทำเป็นแกนหมุน ขั้นตอนที่ห้า เชื่อมแกนหมุนที่ทำไว้เข้ากับแผ่นเหล็ก ขั้นตอนที่หก เจาะรูทำองศาที่เราต้องการ ขั้นตอนที่เจ็ด เจาะรูเพื่อใส่น็อตยึดเครื่อง ขั้นตอนที่แปด ทำสีชิ้นงานตามต้องการ ขั้นตอนที่เก้า ยึดล้อเข้ากับชิ้นงาน ขั้นตอนที่สิบ ประกอบตัวยึดเครื่องเข้ากับโครง ทดลองตัวชิ้นงานกันครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมการทำชิ้นงานของผมในวันนี้ สวัสดีครับ